อย่ากัดเรานะ
จันหอม
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รถอยู่ไหนที่ไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่หมู่บ้านอะไรนะคะนี่เราอยู่ในเขตอำเภอปราสาทนะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่ป้ายแดงให้กับลูกโอ้ป้ายขาวให้กับลูกค้าได้รับป้ายขาวนะคะ นี่เห็นปะอันนี้เราเป็นทีมงาน Toyota surin นะคะ นี่มาบริการถึงบ้านเลยนะคะคนนี้ก็จะเป็นเซลล์พี่จ๋านะคะ ชื่อพี่จ๋าฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะพี่จ๋าเผื่อมีลูกค้า
แล้วทำไมหันหน้าออก
086 ค่ะ
สนใจ
328 2628
ไม่ได้ยินเราโอมันหลอกพี่เพราะมันใช้ไมค์
นี่
เดี๋ยวเอาให้พี่จ๋า
ถ้าโทรหาพี่จ๋าไม่ติดก็ 0876607212 ครับ
หนูถ่ายรูปให้พี่จ๋าด้วย
โอ้ยเดี๋ยวอุ้ย
นี่ถ่ายรูปให้พี่จ๋าด้วยแกอุตส่าห์เปลี่ยนป้ายด้วย
ก็คันนี้นะคะ
นะพี่สมชาย
ลูกค้าได้
พี่ชายถือนี่
ป้ายขาวแล้วนะคะ
ติดนี่ให้ลูกค้า
กอไก่บอใบไม้5909อุ้ยเลขสวยมากมี9ด้านหลังด้วย 9หน้า9 หลัง
จริงเหรองวดนี้แหละงวดนี้แหละ
งวดนี้นะคะ งวดนี้เลยนะคะ เรามาพร้อมกับทีมงานโตโยต้าปราสาทแล้วก็มาพร้อมกับหัวหน้าตั้มนั่นเองนะคะ
คันนี้เป็นรุ่นอะไรนะ
ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็น คัน D-Cab 4x2 นะคะ หรือว่าตัว4ประตูรุ่น Z Edition นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Entry นะคะ ซึ่งราคาของเขาจะอยู่ที่ถ้าราคาใหม่
699,000
699,000
โอเค
ก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ
จะเข้าไปเอาหรือว่า
multi reflector นะคะ
ทางบริษัทโอน โอนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวส่งหน้าบัญชีพี่จ๋า
เมื่อลูกค้านะคะได้รับป้ายขาวแล้วนะคะ ก็จะได้คืนเงินนะคะ 2,300 บาทนะคะ โดยที่บริษัทจะโอนเข้า บัญช
บัญชีธนาคารี
ธนาคารนั่นเองนะคะ อันนี้คันนี้ก็จะได้ สำเนานะคะ สำเนาเล่มรถเนาะแล้วก็
ป้ายภาษี
ป้ายภาษีนะคะ เดี๋ยวติดให้เลยนะ
ติดเลย
เดี๋ยวติดภาษีให้นะคะ เดี๋ยวดูด้านในก่อนนิดนึงด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ โทนสี ดำนะคะ โตโยต้าส่วนใหญ่จะเป็นโทนสีดำนะถ้าเป็นกระบะนะคะ ถ้าเป็นเก๋งอาจจะมีสีอื่นด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถโตโยต้านะคะ สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ
น้ำด้วย
เลขทะเบียนสวยมากค่ะกอไก่บอใบไม้5909นั่นเองนะคะ
ลูกค้าได้สวัสดีครับ
คันนี้นะคะก็ทางเซลล์ได้แถมกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคะ
ไล่หนูไล่แมว
<chuckles>
แมวใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแมวขึ้นฝากระโปรงอยู่
แต่หนูน่าจะไม่มีอ่ะไม่รอด
เขาเป็นเจ้าของ
แมวเป็นเจ้าของ
รอยรองเท้าแมวเต็มฝากระโปรงหน้ารถเลยอ่ะ
อืม
เผื่อมีใครจะซื้ออะไรจะเปลี่ยนไป
แนะนำเด้อมีค่าแนะนำเด้อ
เสร็จแล้ว
อืม
เดินทางต่อวันนี้ขอบคุณมากนะครับลูกค้าขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันวันรับรถ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเฮงๆรวยๆ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันวันรับรถด้วยนะ
ฝากคืน
อืม
ไหนไหนยายไหนตากับยายไปไหน
กลับแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่คือมือด้วยว่ะ ดูรู้เลยทำไม5909
อ๋อขอบคุณค่ะ ยกสูง
พูดแบบฟิวเทนฟิวเทน เรื่องเล่าตึ๊ดๆๆเลย
ไม่ถ้าไม่เห็นหน้ามันก็ไม่ได้ feel ไงไม่ได้หมายถึงหน้าเราไม่ได้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่
เออพูดไม่ต้องเห็นหน้าก็พูดไปเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ อำเภอปราสาทนะเฮ้ยมันจะไม่เพราะไป
เออ มาทำอะไรนะมาทำอะไรนะ
วันนี้เรามาเปลี่ยนป้ายขาวให้ลูกค้า
เออ อืม
เลิศมากบรรยากาศคืออากาศดีดีนะคะแดดแรงมาก
ใช่ อุณหภูมิ15 องศา
ใช่เรามาด้วยรถคันนี้เลยแคป Prerunner
เออ
นะคะ
เออพูดเลยใช่
ยกสูง สีขาว
ครับสนุก
สำหรับใครที่อยากแบบว่าอยากทดลองขับก็แจ้งเซลล์ได้เลย
เออ
นะคะ ดีอ่ะ ดี แต่ตะโกนอยู่เยอะแต่ตะโกนไม่ได้
ไม่ตะโกนได้ไม่เป็นไรเลย
ไม่เอาไม่กล้าทำ
เขาไม่ได้ยินที่ไหน เขาไม่ได้ยินเลย
<chuckles> มันจะเสียมารยาทไหมอะ
มันจะเสียไม่ได้เรื่องอะไรเราขายรถ
ไม่อะ ถ้าหนูใส่ feel เต็มแบบพี่อะไล่หนูเลยนะ
เออใส่เลยใส่เลย เออ
<chuckles> อย่า
ใส่เลยใส่เลย
ไม่เอา บรรยากาศบ้านลูกค้าคือดีมากนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น feel แบบทุ่งนานะคะป่าอ้อยอะไรเงี้ย
เกษตรกรเกษตรกร
ใช่เกษตรกรสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่เป็นเกษตรกรนะคะ
ป้าอ้อยเยอะไหม
ลูกค้าบางท่านอาจจะคิดว่าเกษตรกรเนี่ยออกยากอยากจะบอกว่าเกษตรกรนะคะ
อืม
ออกง่ายมากเลยนะคะ ออกง่ายมากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะเป็น ขอแค่นะคะไม่ติดบัตรเครดิตขอแค่ไม่ติดเครดิตหรือว่าเครดิตเสียนะคะ
กระบะ
ก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ ตรงนี้เรามี โปรโมชั่นดีๆนะคะ หรือว่า ของแถมดีๆนะคะ มอบให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ เพจนะคะของ เสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์นะคะ แล้วก็เพจเซลโอออนจิราโตโยต้าสุรินทร์นะคะ หรือว่าช่องทาง เบอร์โทรนะคะ 0973575349 นะคะสำหรับใครที่ อยากจะได้รถนะคะ ดีๆไปขี่ไม่ต้อง กังวลนะคะ ว่าจะไม่ผ่านไฟแนนซ์นะคะ ให้คุยกับเซลล์ก่อนได้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อืม จบยัง
จบแล้ว สวัสดีค่ะ
<chuckles>